สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ไปตลาดมา ใหม่แกะกล่อง ต้อนรับหน้าหนาว ที่เข้าที่หน้าแล้งจะมาถึง <laughs> โอ้
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เราจะกินหมูกระทะกันนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตกลิ่น
ร้านหมูกระทะสิบ่ได้เงินเฮาแล้ว
ร้านร้านหมูกระทะสิบ่ได้เงินเท่าแล้ว นี่ซื้อมาใหม่วันนี้ลองของใหม่ น้ำซุปก็สุกเรียบร้อยแล้ว
ราคา ราคาไม่แพง
อืม
อยู่บ่
ไม่แพงเท่าไหร่
ถึงก็แพงมันต้องไม่ขาย
เสียบเลยเสียบเลย เสียบปลั๊กเลย
เอาเขาบอกให้อ่านคู่มือก่อน
โอ้ย ไปอ่านหยังก็ดอกกระเดือบ่ได้ปึกปานนั้นเฮ้ย เออ เสียบปลั๊ก หมุน
ห่วย
<laughs> อย่าทำหน้างงๆเสีย ทุกอย่างมันมีในครัว ก็เลยซื้อแค่ผัก นี่ หมู เส้น วุ้นเส้น มีเรียบร้อย สายฝน วุ้นเส้นสายฝน
เส้นหมี่ก็ไม่เอามาจ้ะ
เอาเอาฟาวมาถ่ายคลิปเว้ย <laughs> รีบออกมา รีบออกมาถ่ายคลิป กำลังหมักหมู นี่หมักหมูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสต็อป ฮะ เปิดพัดลมเลยบออย่าเลย อย่าฆ่ากันเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันอุตส่าห์เก็บไว้ดีกว่าอุตส่าห์เก็บสุกหนาวไว้แล้ว ปอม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 หนาวไหมปอมปอม
เราอยากกินเส้นอะไรก็ได้ เส้นหมี่ก็มี วุ้นเส้นก็มี
ปอมปอม
เดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปก่อนแป๊บนึงลองของใหม่ได้การบ่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่อันนี้ก่อน
น้ำ
น้ำซุป
เอาสักนี่นะจ๊ะเวลาฉันหลายตอน ไปจะกินตอนนี้ต้มอันนี้ต้องกินตอนนี้ต้มอันนี้
เออ
เออ ก็เป็นบอก
<laughs> มักง่ายเด้มันน้ำเต็มสองไว้เนาะปวดแขนก็เป็นไม่ได้เนาะ เราไม่ได้ซื้อชีสมา เออชีส
มันจะมีเสือขายเสือ
ก๋วยเจ๋งกินหมด เอ้าแมคโครนั่นเด้
เอาเป็นแต่ว่าแมคโคร
อยู่โลตัสก็มี
พอแล้ว
อยู่ในช่องอาหารน่ะ
พอแล้วเอามาสิ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับก่อน มาสองพี่น้องกินหมูกระทะ
แม่
ยายสมควรข้าเบิ่งแต่คลิปอันตาซ่าน
แม่
เราฟังลำผู้ไทยได้เหมือน เส้นหมี่ เส้นหมี่อร่อย มือคู่ดำแท้วะ ล้างมือก่อนเด้อ พี่น้องเอ๋ย
คือควันมาหาคอยวะ
บ่ได้เฮ็ดดมบ่ต้องมาจม
กินสองคนซ้ำนี้พอดี
นมเคย บ่มี
ถ้ากินหลายต้องเอาหม้อให้ ถ้ากินหลายต้องเอาหม้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่ผักด้วย
แล้วเขาก็ไม่ล้างเลยนะหม้อ
เอา <laughs> ลืมลืมล้างไม่เป็นไรหรอก กินมันออกคุณบอกว่าจนขึ้นคอ
แม่น
อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป ใส่เนยไหมจะได้หอม
ปลาเป็นตัวตักเลย
เดี๋ยวร้อน มันจะได้หอม เห็นไหมจะเอามีดทำไมเจ๊ฝน จ้ะ
เอามันตัดมันก็เป็นตอนเป็นตอนงามเนาะ
เห็นไหม
พอแล้ว พอ ทำไมได้
เห็นไหมมันหอมขึ้นมาทันทีเลย
หอมขิวค่ะ
ฮะ
หอมขิว
แสดงว่าเจ้าไม่ชอบเนยหรอ ไม่ชอบกินมันบ่
หมายถึงว่าขิวกระทะ
อ๋อนั่นแหละเอามากบเกลื่อนกินกระทะค่ะทุกคน เป็นไดผ่านทั้งสอง
มา
ลืมลืมว่ากระทะใหม่แม่
มาตรฐานละ อืมเลย
ตรงนี้น้ำมันน้อย มา ความขันเกิดขึ้นวะ ไหนใส่วุ้นเส้นสิ เฮ้ย น้ำจิ้มอยู่ไหน ไปหาน้ำจิ้มเร็วๆอีลา เอ้ยสิต้มเส้นทา
อ้าวหยามาต้มเส้นนี่เนาะ
<laughs> มันอยากให้ได้ต้มเส้นนี้ก็สิต้มเส้นทา เห็นบอกมันได้ จุ่มหมองพุ่นจุ่มหมองพี่ ได้ยินเสียงนี้แล้ว เออ วุ้นเส้นก็มี วุ้นเส้นก็มี แล้วก็ เส้นหมี่ก็มี เดี๋ยวให้มันร้อนก่อน เอา ไฟมันคือบุขึ้นอ๋อนี่ด้วย รอก่อนสักแป๊บหนึ่ง แกะวุ้น เอ้ย แกะเส้นก่อน ใส่เส้นหมี่ดีกว่านะ โอ้ฝนเส้นหมี่นี่มันสิใส่ยากเลยนี่ มันใส่ยากกว่าวุ้นเส้นอีกนะ โอ้กระจัดกระจายหมดเลย เราก็ไม่ไม่แช่ สูตรมักง่ายนะคะ สูตรมักง่าย ไม่แช่ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ร้อน เดี๋ยวมันก็นิ่มเอง
อากาศหนาวมันจะเอาก็นอนรับดีขนาด
อืม เราก็ค่อยๆกินไป ไปเรียกยายสมควรมากิน
พอมี พอมีเล้งตั้งไง
เอาน้ำจิ้มหมดแล้วบอกอยู่ในตู้เย็นนะที่เป็นขวดนะ
มันก็หมดอายุไปนะคะเพราะก็จะเอาทิ่มเนาะ
บอก มันจะแซ่บหรือน้ำจิ้มไก่ รอยายสมควรกันค่ะ สุดท้ายยายสมควรก็เพิ่งกินข้าวอิ่มไปเมื่อกี้นี้ และแล้วลูกก็กิน เขียบแมวยังว่าโบล ปลายโบเหลี่ยมเจ็กเม็ดเลย ใกล้จะสุกแล้ว เราจะทำบุฟเฟ่ต์กินกันสองคน อืม เอาข้องโต นะแบ่งกันเราสองคน มาค่ะทุกคน กินหมูกระทะนะคะ
ถูกมงค่ะ
ซื้อหมูสไลด์มานานแล้ว ไม่ได้ ทำกิน
โอ้ยควันไฟเองเหรอ ควันไฟลงอีก
นี่เมื่อกี้นี่มันดับเดี๋ยวเออเออเด้งเห็นดับ
มันพอหลายมันตัด
อืม อู้คนคนคนมีสุกแล้วเอ้ยยังไม่สุกเลย แต่ว่าเส้นอันนี้นะเส้น
สุกแล้วบอก
สุกแล้ว กินผักก่อนค่ะ กินผักก่อนรอ รอหมูสุก หมูก็ใกล้จะสุกแล้ว ส่วนยันหมูจอย ความขี้เกียจล้วนๆนะคะท่านผู้ชมเส้นไม่ได้ตัดเลย ว่ากินที่บ้านเส้นไม่ตัด เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายกินแล้ว